สวัสดีครับ วันนี้มาดูรอยพ่อใหญ่ทำความเสียหายกับต้นลำไยครับ นี่ครับ รอยพ่อใหญ่ลงมาทางนี้ครับ หักหมดเลยครับต้นนี้ครับ หักหมดเลย เสียดายมากเลย ดอกกำลังสวยๆ เลยครับ นี่ครับ ดึงลงมา ดึงลงมาทางด้วยครับ เสียดายครับ ดอกกำลังเต็มต้นเลย ตรงนู้นก็มีครับ ตรงนู้น รอยตรงนู้นทำอีกสองต้นครับ แต่ตรงนู้นไม่ แค่ล้มครับ ไม่ถึงกับหักแบบนี้ ไม่ถึงกับต้นขาดแบบนี้ครับ ครับ ดึงออกมาทางเลยครับ ที่ทางรถครับ น่าจะตายแล้วครับ เพราะโคนมันขาดแล้วครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ กำลังติดเม็ดเลย ต้นนี้ก็ประมาณ ไม่ต่ำจาก 50 โลครับ ถ้าสุกแล้ว ถ้าโตแล้วครับ 50 โลได้แล้ว ต้นก็หักด้วยครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองต้นนู้นครับ ที่โดนเขาดันล้มครับ นี่ครับ รอยเข้ามาเล่นเมื่อคืนครับ ดูเขาดันหักครับ ดันกิ่งหักครับ นี่ครับ โอ้ย ต้นหักเลย ต้นฉีกเลยครับ หักเลยครับ น่าจะตายแล้วครับ กิ่งใหญ่ แหลกหมดเลยครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ ดอกเต็มเลยครับ กำลังติดเม็ดเล็กครับ ฝนก็แล้งอีก อันนี้เป็นป่ายูคาครับ ที่เขามาลุยครับ ฝั่งนี้กำลังบูมครับ ยังไม่ทันออกดอกครับ ตรงนี้บูมไปแล้ว 2 เดือนครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลา 2 เดือนครับ กำลังดอกกำลังโรย ตรงนี้กับตรงนี้ห่างกัน 2 เดือนเลยครับ ทำไม่ทันครับ ไม่ได้จ้างเขาครับ ทำเอง ทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณครับ